สวัสดีค่ะ โค้ชวีณานะคะ คลิปนี้อยากจะมาพูดถึงอาชีพใหม่ของวัยเกษียณ <laughs> เฮีย วัยเกษียณคือวัยโค้ชนั่นเองนะพวกเรานะ ก็ในวัยที่ ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ ห้าสิบ ห้าสิบ ไปแล้ว ห้าสิบ ปลายๆอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ถ้าใครที่เป็นคนทำงานแล้วก็กำลังจะเกษียณหรือวางแผนจะเกษียณ บางคนก็สี่สิบปลายๆก็จะ ก็จะเกษียณแล้วนี่สุดแท้แต่เนาะ ต้องบอกว่าเวลาที่เราเกษียณเนี่ย เรา เรายังไม่ตายทันทีถูกไหม <laughs> กลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราจะทำอะไร ถ้าคนที่เป็นคนที่เคยทำงานเนี่ย บางทีต้องบอกว่า พอถ้าเราไม่ได้วางแผนเอาไว้ แล้วอยู่ดีปุ๊บมันมาอยู่บ้านเลยเนี่ยนะคะ หลายคนก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย คุณค่ามันหายไป นี่พอคุณค่ามันหายไป เราก็เริ่มชีวิต มันก็เริ่มถ่วงงานถ่วงงาน มันจะเริ่มแบบน้อยน้อยน้อยขาลง แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็เลยมี สองสามงานที่กำลังคิดว่า เอ้ย มันน่าจะเหมาะกับวัยเกษียณนะ อย่างแรกเลยก็คือง่ายสุดนะ งานสอนพวกเรา ยิ่งถ้าวัยประมาณอย่างเราเนี่ย โอ้โห ประสบการณ์บานเลยใช่ไหม ในมุมของ เอ่อ วัย วัยเกษียณเนี่ย ถ้าเกิดมาทำงานสอนเนี่ย คิดว่าด้วยวัยวุฒินะ ด้วยวัยวุฒิ ด้วยวัยของเรา ด้วยประสบการณ์ของเรา ด้วยความชำนาญหลายๆอย่างเนี่ย เราทำงานสอนได้ดีแน่นะคะ แต่นี้ในมุมของงานสอนโค้ชมองสองอย่าง หนึ่งคือเราเอาประสบการณ์ของเราอะที่เรามีอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามงานทำงานเรื่องอะไรมาโหกว่าจะมาถึงขั้นนี้เราก็ต้องเชี่ยวกรำแล้วใช่ไหม เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอางานเดิมที่เป็นงานสอน เอา เอาเป็นงานเดิมอะเอามาสอนก็ได้เดี๋ยวนี้ก็โซเชียลเยอะแยะแค่เรียนรู้โซเชียลทำคลิปทำ TikTok YouTube เขียนโพสต์ได้ทุกสิ่งอย่างนะ อันที่สองก็คือ เรียนรู้นะความรู้ใหม่ๆเพื่อเอามาทำอาชีพใหม่ๆนะก็ได้หมดสุดแท้แต่เราสนใจอะไรสมมติทำขนมเรียนแต่งตัวหรือว่าจะไปเป็นนักพูดหรือสุดแท้แต่งั้นก็ได้หมดงั้นในแง่ของคนที่อยู่ในวัยเกษียณนะคนว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ดีและที่สำคัญนะคนว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่มีการเกษียณจริงๆหมายความว่าถ้ามันเป็นอาชีพของเราแล้วเนี่ยเมื่อไหร่เราไม่อยากทำเราก็เลิกทำอะไรแค่นี้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจงานสอนสำหรับโค้ชโค้ชมีคลาสอยู่ สามสี่ คลาสด้วยกันที่เหมาะกับคนวัยเกษียณเนาะอย่างคลาสแรกเลยต้องบอกว่าเหมาะมากโดยเฉพาะคนที่เป็นคนทำงานก็คือ Business and Manner for Professional คลาสนี้คือต้องมีอายุถึงจะสอนอันนี้ได้ดีนะคะ อันที่สองที่ชอบแต่งตัวนะก็มาเป็น Image Coach ก็ได้นะชอบแต่งตัวนะชอบช้อปปิ้งนะ Image Coach ก็ได้เป็น Personal Stylist ก็ได้สุดแท้แต่เลยนะใครที่ฟังแบบนี้แล้วสนใจก็ลองเขียนเข้ามาคุยได้นะคะวัยเกษียณนะเราสร้าง S Curve ใหม่ได้เรามีความสุขใหม่ได้ค่ะ